นี้เป็นครั้งที่65ตรงกับวันที่13มกราคมห9ข้าพเจา้าอภิรัก์ตังกุละขอเป็นวาจาสายใหญ่พุทธมนต์ถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอจาจารย์บูชาแด่องค์พระความติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเดลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดนักครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจนธรมนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสายเดชข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตาลครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โ,โจจอจงบรรดาลให้จิตของข้าพเจ้าไปสมาธิอันคงแก่การสวดสาธยายมณ์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวารีสุอาตระขันจันตุเทวตาสัตธรรมมุนีราชาสัสสุนันตุสาาัคโมขังสักเคกามจารุเปคิริสีขระตาเตจันตาลิเกวิมานณีทีเปรเตจักขามี ตรรุวันนาคาเนเขหาวัตุมิเขตเตภุมามาจยันตุเทวัญชลธาลบิสเมยยะขะขันธะปนาคาติทันตาสันติเกยมุนิวาราวาจานังสาธาบุเมสุนันตุธรรมสวนาคารุอัยมรันตาธรรมสวนาคารุอัยมรันตาธรรมสวนาคารุอัยมรันตาบทสวดนามการสิทธิขถานณโมระสาวะขปะตัวระหัตตุสัมมาสัมพุทธสนณโมระสาวะขปะตัวระหัตตุสัมมาสัมพุทธสัณ นักมโนสัพปะขาวตัววรหางตัวสัมมาสัมพุทธัสสะโอสวดสัจจะกิริยาคาถาสนาทิเมสระนังอัญญังพุทโธเมสระนังว่รังเอเตนหัจวัจเจนะโสติเมหุตุสัพพะนานาทิเมสระนังอัญยังธรรมโมเมสระนังว่รังเอเตนหัจวัจเจนะโสติเมหุตุสัพพะนานาทิเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังว่รังเอเตนหัจวัจเจนะโสติเมหุตุสัพพะรา ว่สวนมหาคัลุนิโกนาถติอาทิกาคารามหาคัลุณิโกนาถโออาทายาสัพพปานินงปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเทนะจจวัจเจนามามุตุสัพพุปะทวามหากัลุณิโกนาโอหิตายาสัพพปานินงปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเทนะจจวัจเจนามามุตุสัพพุปะทวามหากรุณิโกนาโอสุขายาสัพพปานินงปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตมัง เอตินะจะพาเจนมาหุ้ตัวสาวผู้กับทุกเวลาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมะยัมพระควาสาวเกสุวิหารติกปีและบรรลุสงมิงมหาวันเนมะอัตาพิขูสังเคนะสติปัญจะมัตเตหิพิขูสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิราสหิจารโลกธาตุหิเทวะตาเยปุเยนะ สันนิบาติตาหุติภะคะวันตังรัสนายาพิขุสังขันจาราโคจตุนังสุทธาวาสการิกานังเทวานังเอตตาตงหสีายำโคภะคะวาสักเกศวิหารติกะปีและวัตุสมิงมหาวันเนมหาตาพิขุสังเขนะสัตติปัญจามตเตหิพิขุสติหิสเพเอวะอาราหิทาราหิจารโลกะธาตุหีเทวตาเยบุเยนะสันนิบาติตาหุติภะคะวันตังรัสนายาพิขุสังขันจา ยันโนนะมะยัมปีเยนะพระเข้าวาเทนุปัสสังกามัยยะมะอุปัสสังกามิตตวาพระเข้าวาโตสันติเกปาเจกะคาถาผาสยามาติอาตะโคตาเทวตาสยยะทาปีนามะพลวาปุริโสสัมมันจิตตังวาผาหังป่าสาลิยะป่าสาลิตังวาผาหังสัมมินเจยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตารหิตาพระเขาวาโตปุระโตปาตุระหังสุอาตะโคตาเทวตาพระเข้าวันตัง พิวาเทตวายกามันตังอัตถังสุเอกามันตังนิตาโคเอกาเทวตาพะโคปโตสันติเกอีมังคัทังอภาสีมหาสัมมโยปวนาสังมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตังหาอิมังธรรมะสัมมยังทักขิตาเยวะอัปราชิตาสังันติอัตตโคอาปรรเทวตาพะโคปโตสันติเกอีมังคัทังอภาสีตันตพิขโวสมาตาหังสุจิตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารติวะ เนตานิ้ค่เหตุตัวอินทรียานิรักันติปันติตาติตะโคอาปาราเทวตาพะคขวาโตสันติเกอิมังคัทังอภาสริเชตวาขิลังเชตวาปะลิขังอินทะขีลังโอหาจามะเมชาเตจารันติสุธามิมาลาจัคโคมาตาสุทันตาสุสุนาคาติตะโคอาปาราเทวตาพะคขวาโตสันติเกอิมังคัทังอภาสริเยเกจิพุทธังสารนังกตาเส นาเตขมิสันติอภัยยะภูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวะกายังปะริโพเรสันติติตัคโหพะขวานภิกขะมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวระสัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันิปติตาโหติตาตาคตังทัสสนายะภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอหิสุกะทิตามาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะข้วันตานัง เอตาปารมายว,วะเทวะตาสันนิปาทิตาเอเฮสุสยะธาปิไมยังเอตาราหิเยปิเตปิภเว,าวภาวิสันติอานาคตาธรรมทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีปะเข้าวันตานังเอตาปารมายว,วะเทวะตาสันนิปาทิตาภาวิสันติสุยะธาปิไมยังเอตาราหิอาติขิสาไมภเว,วเทวกายานัง นามานิกิตาสิสามิพิเขเวเรวะกายานังนามานิเทสิสามิพิเขเวเรวะกายานังนามานิตังสุนาระสาธุกังมานะสีการุถาภาสิสามิติเอวัมบันเตติโคเตพิคูภะควบาโตปัจจโสสุนครบาเอตาราโวจักสิโลกะมนุกัสสามิยตตาปุมมะตัสิตาเยสิตาคิริชิพลัง พหิทตาสมัหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมานาสสุธาวิปัสสนามนาวิลาปิญโยปัญจสติยตวาวะเนกาปิลาวะตเวติโตอามันตยิสัทธาสาวะเกสาสัเนรเตเทวกายาอภิคันตาเตวิชานณตาภิขโภเตจะอัตตปมกุลุสุตวะพุทธะสาสสนังเตสัมปัตุระหูยานังอะมมนุสานะมะ Nakasa na apeke sa taq matakung sa hasang a hasa taring eke sa hasanang a maknu sana matakung sa taq matakung sa taq sa pakutang a hung a wawa kita wana cakuma ta taji sa taq sa wa ke sa senera tetewa kaya apikan ta tebisa na tapi kowo nebo angkita jisamiki hari anubu haso sa taq sa hasa Iti mentu tu diman tau mana mentu nya sasi nomor ha mana ahi kamu bi nang sa ni nang jasa na sa wata ma ma tanya na na tau no iti mentu tu diman tau mana mentu nya sasi nomor ha mana ahi kamu bi nang sa ni ti ma nang sa ta ti sa ha sa ya ka na na tau no iti mentu tu diman tau mana mentu nya sasi nomor ha mana ahi kamu bi nang sa ni nang อิเจเตโสราสสะหาสะยขานานัตตะวันิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันะาวันโตยะสัสีโนโมทัพมนาอภิกรรมองค์ภูนางสาวมิติงวะนางเวสะมิตาปัญจสัตตายะขานานัตตะวันิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันะาวันโตยะสัสีโนโมทัพมนาอภิกรรมองค์ภูนางสัวมิติงวะนางกุมภิโรราชาค ا หิโกเบปุลสานิเวสานังพิญโยนางสัตตาสหาสังยะขานังปายิรูปัสติกุมณิโรราชาค ا หิโก สมภัะสามิตินว่านังปุริมันจัติสังราชาัตตารโถภาษาสติคณะปานังอธิปติมหาราชายศสสิโสปุตตปิตาสาวะหังอินทะมานะมหามลายที่มนโตยุติมนโตวันนาวันโตยศสสิโนมณามานะอภิกรรมภิกขุนางสามิตินว่านังทักขินันจที่สังราชาวิรุณโหตาภาษาสติ ราชายาสัสีโสปุตตาปิตาสาปาหะวุอินทะนามะมะขะพันลอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตญาสัชินโมนะมานะอภิกรรมุภิกุนางสาวมิจิวะนังปจิมัญชัดิสังราชาวิรูปโคภาษาสตินะขานังนาดิปติมหาราชายาสัสีโสปุตตาปิตาสาวาหโว อินทนาม่ามหามลาอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสีโนโมระมานาอภิกรรมุภิคูนังสามิติงวะนังอุตตรันจาริสังราชากุเวโลต้าปัสสะสัตติยะขันนังอาิปติมหาราชยัสสิโสอุตตปิทัสสะภะหังอินทนาม่ามหามลาอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสีโนโมระมานาอภิกรรมุภิคุลังสามิติงวะนังปุริมาจิสังรัตตาโตตัคีเนนะวิรุณะโกปชิเมนะวิรุปะโก กูเวโรุตารังทีสังจตารูเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาธทานละภานาอัตักุวะนีกับปิลาวัตเทวเวเตสังหายามิโนทัสะอาคูวันจันิกาสัทมายาโกเทนูเวเตนูวิภูจาวิภูโตสหจันทรโนกามะเสโทจากินุขันธุนิขันธุจัปปานาดุโอปามัญโยจัเทวสุโตจามาตลิจิตาเสโนจักขันทภโพ นักโลราชาชาโนสักโคอาโคปัญจัสีโคเจวะติมภะโรสุริยาวัสสาเอเตจันเยจาราชโนขันทธภัสะหราชุภิโมทนามะอภิกรมุภิคุณนังสามิติวะนางทักคูนาภาษานาคาเวิสาลาสหะตัชกากัมวารสัตระอาคูปายาคสหะยาติภิยามุนาทัตตารัถาจักอาคูนาคายสัสสินเอราวันโน มหานาโคโสปะคสัตมิติงวะนางเยนาคราเชสหัสหาสารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจัคคูวิหยาสาเตวานามะชาปตาจิตารสุปนาอิติเตสนามังไะอัพยันตธานาคราชานะมาสิสุปนาโตเขมามากาสิพุโตสันเฮีวจาหิอุปาวะหิยันตานาคาสุปนาสาระมะมกังสุพุทธังชิตาวะเชารหเทนะ สามูทางอสุราสิตาวาตโนวาสวะเสถียิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาภิสมาสุราธนะเวคาสาวิปจิตติสุจิตติจาวะหารดโนมุจิสหัสัตัาปะลิปุทานังสัพเวโรจนามกาสันนายทวะพะลิงเสนังราหูภัทมาโมปะคัมมุสะมะโยธานิพันธันเตภิกขุนังสัมมิติวะนัง โอจัตเทวาปัทถวิจัตเตโชวายโยตถาคัมภิรารุณาวรุณาเทวาโสโมจักยัสสะสะเมตตาการุณากายิกาคูเทวายัสสิโนราเสเตระสัทธากายาสเพนนานตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมุทัมานะอภิคามุภิคุนังสามิติวะนังเวณูจัตเทวาสหะลีจัสมาจัตุเวยะมาจันทสุปานิสา เทวะจันดมหูปุระคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมหูปุระคิตานักขันนิปุระคิตาวาอาคุมันทวะลาหกาวะสุนังวาสาวุโสตุสกุปักขปุรินธาตุธาเสเตระสันธัญกายาสภพนานัตตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสินโนมุทะมานาอภิคามุงภิกขุนังสาไมติมวะนัง ท้าคูสหภูเทวาชรามกิสิคาริวาอริทกาจโรชาจาภูมาภูพานิภาสิโนวัรุนาสหธรรมาจาจุตตาจารณีชกาสุรยารุจิราอาคูอาคูวาสาวนิสิโนพระเสรษฐะสัทธากายาสัพเพนานัตะวันิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนาวันโตยะสัชินโนมธามนาอภิกรรมมุภิกขุนางสะภิติมัง สัมมาสัมหาสัมมามนุสสัมมาสุตตม玛คิตาปุตสิกาอาคูอาหูมโนปุตสิกาอัตถะคูหราระโยเทวาเจจรหิตว,สา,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 วสสาสิโนปาระขามหาปาระขาอาคูเทวาญัสสิโนทัสเสตระสัทธากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวน,นาวันโตญัสสิโนโอโมทานาอภิกรรมภิคุนังสามิติมวะนังสุขการการุมหาอารุณาอาคูเวขานักษาสหโอทัตตาใครหาปาโมค่ะ โูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาราคะชามิสักาจะยสัสสีโนทานายังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสสติกาเสตระสัทธากายาสเพนานัตตาอนินโนอิทิมตุจิถิมตุวันนาวันโตยสัสสีโนมมทามนาอภิการมุภิคุนังสาวิจิมะนังเขมิยะตุสิตายามากันทกาจะยสัสสีโนสังวิตตากาลามะเสตถาโชตินามาจะอาสวะ นิมานารัตโนอาหูอัฏฐาหูปะระนิมิตารสิเตระสรากายาสเพนานัตตะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสินโนมดะมนาอภิการมุภิคุณังสัิติวะนังสัตถิเตเทวะนิกายาสเพนานัตตะวณิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยชันเยสัตติสาสหะปะพุทธชาติมะขคีลังโอขะตินะมนาสวังตะเขมุขะตรรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปะระมัตโตจักุตตาอิทิมะโตสหัสันนังกุมารุติโสจักโสปะคาสันมิติวะนังสหัสสะภะมะโลกานังมะอะพรมายิถิทัติภุวาปนนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสิโสทัศสธาอิสระอาคุปเจกะวะสัวติโนเตสันจักมัจโตอาคาหาริโตภาเรวาริโต

วเสตันจะสภะอภินยายาวะวิคตวานัจะขุมมาตโตอมันตยิสัทธาสนว่เกสัสเนรเตมารเสนาอภิกันตาเตวิสนาธาพิเโวเตชะอัตถะมะกะรงสุตวะพุทธัสสาสนังวิตาราเกหิปกะมุงในสังโรมปีอินชยจงสภเพวิชิตาสังฆามัคยาติตาจัสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชายาปกรณ นะโมเมพุทธาเตชะสาราตานาตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิวานารายาปรมิสุราสิทธิปรมหัจฉินทัจจัตุโลกะคัมภีร์ราคัสะมุทาปุตุงขังกาจัสพามาชัยะประสิทธิพวันตุเตชัยยาชัยะาธรณีธรณีอุตติอุตตินทีนทีชัยะชัยะข้าคนละตนละนิสัยนิรไรสายเสนาเมรุราชกุนาราชี ชยยะชยะคัมพีละโสมพีนาเคียนทะนาคีปีศาจพูตะกาลีชยะชยะทุนิมิตาโลคีชยะชยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชยะชยะวะรุณะมุขสาตาชยะชยยะจำปาทินาคัคุลัคันดุกชยะชยยะข้าเจคนาตุรงสุการะอุชงสีหะพยาคัตีปาชยะชยะวะรุณะมุขายาตาชิตาชิตาเสนนารีปุณะสุธินารดี ชัยยะชัยยะสุขะสุขะชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชยะชัยยะชัยยะธรณีสันติสัทธาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาปวะคคชัยยะชัยยะวะรุณายะเหชัยยะชัยยะรักษาเสสุรักภูสักเสชาชัยยะชัยยะพระเมนทะขณาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชยะปาทาวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจคพุทธะสาวงชัยยะชยะ มะเอสุโรห์โรหารินเทวาชย่าชยะปมาสุระโคชย่ชย่นาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโดจาวินาเตโยจากเวโรจาอาคีวาโยจาปาจุนโหกุมารโอทัตตารัตโกอัฐาระสามาเทวาสิทธิตาปัสสะอัธโยอิสิโนสาวกาสพายชยะารามุะวันตุเตชยะ่ามโมจาสังโฆจาหัสปัลโลจาชยะกัง เอเตนะชายญเตเชะนาชาญโสติภะวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะอุนตุเตชายญปังกะลังชาโยปิพุทธะสัสร yup <uh ิมตโตอย่างมาราสัจภาพิมตโตปราชโยโอโคสัจมุรีมันเถีปมุรีตาเถีะตาทาภมาขนะมะหิสิโนชาโยปิพุทธะสัสริมตโตอย่างมาราสัจภาพิมตโตปราชโย โอโคสยามุทิมันเทแบบมุทิตาฉายาตถาอินะขัตาา้นขหนมะเหสิโนชายโยปิพุทธะสัจสุริมัตโตอย่างมาราสัจจปาปิมัตโตปาราชโยโอโคสยามุทิมันเทแะโมทิตาฉายาตถาสุปันนะขันไหนมะเหสิโนชายโยปิพุทธะสัจสุริมัตโตอย่างมาราสัจจปาปิมัตโตปาราชโย โอโคสยามุริมันเดปะมุริตาชยัตตาธานาขั้นนามะเอสิโนชายโยปิพุทธัสสุริมัตโตอยางมาราสัจปาบิมัตโตปาราโยโอโคสยามุริมันเดปะมุริตาชยัตตาธาสัพพมัคคนนามะเฮสิโนชักยันโตบุริยามูเรสังญานังนันทิวัตตโนเอวังตะวังวิชโยหิชยโโสเชยมังคะเรอปาราชิตาปันลังเกสีเสปะราบิภูขเล อนบิเสกิสปะพุทธานังอคัติโตปโมทธติสุนัขตังสุมังรังสุปะฏตังสุโหุติตังสุขโนสุโมหโตจะสุทิตังภะมะจาริสุปทักขินังกายกรรมังวจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปานิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัรตวานะรพันตเทปทักขินเนเตอตระธาสุขิตาวิรุนะบุตรศาสนีอารุคาสุขิตาโหระษานาสเพหิ สุนันทุพนตูเจเทวะอันสามินทะนีอธิขตาดิคาโยกาสตานุสุขิตาหุตุสัพพธารักขันตุสัพพัสตานังรักขันตุชินาสัสสานังยากาจิปัตานาเตสังสัพเพปุริณตูมโนรัฐายุตตะกาเลปวัสสตูวังมะสาวะรักะรูขจุดปัตถวัตเตสังลิวารินตูจัสมัพพะกายสุขังจิตตสุขังขะรักขันตุยัตถะหังบทสวดธรรมะนิยมสุตตัง เอวเมสุตังเอกังส right ัมมยังพักวาสาวะทิยังมิหารติเชตะวะเนอนากะปิณติกัสสารามีตันตะโคพักวาพิขุวมันเตสีพิขุโวฏิพะทันเตติเตพิคูพักวาโตปัจจโสสุมักวาเอตาทะโวจาอุปาทวาพิขเวตตาคตานังอนุปาทวาตตาคตานังจิตตาวะสาาตุตัมมติตตาธรรมนิยามัตตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตัมตถาคตโอภิสัมุปจติอภิสมเีติอภิสัมุจิตวะอภิสมีตวะอจิขติเทเทติปัญญาเปติปัฏฐานเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกาโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาราวาพิขเวตถาคตานังอนุปาราวาตถาคตานังทิฏฐาวสาทาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตัมตถาคตโอภิสัมุปจติอภิสมเีติอภิสัมุจิตวะอภิสมีตวะ อเจขติเจเจติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกะโรติสัพเพสังขาราตุขาติอุปาทาวาภิขเวตถาคตานังอนุปารวาตถาคตานังอิทาวะสาราตุธรรมะติตตาธรรมะดียามตาสพเพธรรมะอนัตตาติตัมปตาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเตตวะอเจขติเจเจติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติ วิปัสสติอุตานิกาโรติสเปตมาอนัตตาติอิทัมโวจ่าพัคขวะอัตตมะนาเตวิขุพะคขวโตภาสิตังอภิัณรุงติบวสวดพัทเธกะรัตตาคาราตติตังนาณะวาขเมยยะนักปฏิคังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่เบิกบวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะติตังปะหีนันตังอปันตันจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็น่ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะโนพลุหะเยโอได้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ต้องเห็นคอแคทนต์เราค้นว่าบูรณการเช่นนั้นบวอาจจะว่ากิจจะมาตัดปังโกชัญญามาระนางสุเวความเมตติกิจต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไม่รุ่งนี้นะอินโนสังการเตนะมหาเสดนะมัจจุนา เพราะการผัดเพียนต่อมาจุราซึ่งมีเสียามากก็ไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมตานทิตังตังเวพัดเทกรัตโตติสันตอาจิขเตมุนีมุนีผู้สมบย่อมเก่าเรียกว่ามีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค่าทั้งวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม่เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเบปัดจเบนะ สเปสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทำน้มทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขารทุกข้าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทำน้ำทัน้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์หนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปทำมาอนาตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่คนหรือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุบบังชีวิตต่ง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของไม่ยั่งยืน,นวััมะยามาริตพังอันะจะพึงตายเป็นแทมาราณาปะปรจโยสานังเมชีวิตตงชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดอรอบชีวิตต่างเมะนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาคองทีสังเวชอยังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปยตาวิญญาณโนคั้งปัสจาวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาจิที่เสียสติจากนอนท่าปากท้วิงซึ่งแผ่นดินกระลิงขาลังอีวา่าประดุดดังว่า,ท,าท่อนไม้ท่อนฟืนนี้รัดทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อันิจาวะตสังขาลาสังขาทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปาธวาญาธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตตวานีรช้จันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังบูปัสมโสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจักรสังลารทั้งพงกำลังตายอยู่มะริงสุจักมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวังมริสามิเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทิเวเอ์ะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย่างกิงจิ mungkin jibo saat langgam mangsa bate iniangnya noamorhanan tuh untuk Yeing adik tadikhauukaang untuk suhi untuk bang dan tuh matabita suhi untuk dan tuh se di su kita untukuka pak dan tuh se di suhi untuk bang dan tuh Sape pisa, sape yaka, sape peta, sukhita honto, rukha pamun cantu, sape aja ariyu pacha aja, honto, rukha pamun cantu, sape nakkata, sukita honto, rukha honto, rukha cantu, sape hewa, sukita honto, rukha pamont cantu, cantu, ะโมพุทธสตโอะคันติมายะอิติปะขวาณโมพุทธโสตอะคันติมายะอิติระขวาบทสวดปันติธานะคาถายาเทวตาสันติวิหารบาสินีทูปีคะเลโพธิคะเลต่งหิงต่งหิงตาธรรมะธานนะบพระบรรตุโูชิตาโสถิงกระโรนเตถาวิหารมันเรเทลาจะมัชฌานวกาจะพิขบูสาลามิกา ธานะปฏิอุปสกขาขามาจะเทสานิขามาจะอิสระสัมภะนะภูตาสุขีตาภาวันตุเทจลาภูชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสสชาตาอัตบูปปาติกาในยานิกังธรรมะวรังปฏิจะเตสะเพปิทุขสากะรนตุสังขยังทัตุจิรังสตังธรรมโมธรรมธาราจปุขลาสาวโหตุสัมมาโควะอัตถายะ ฉหิตายะตะอะเมระขะตุสัตถมูสัพเพปะธัมมะจาริโนวุตติงสัมปาปุญนายามะธัมเมอริยะปะเวทิเทปะสัณนาโหตุสะเพติปะณีโนพุทธะศาสเนสัมมาทาระังปะเวชันตุกะเรติโภภะวัสตุวุฒิภาวายะสัตทานังสะมิทังเนตุเมทัน ทำเมรณะราชาโนปะจังรักขันตุสัพพธาบทสวดเทวตาอุยยะโยชนะขาดาทุกขปัตตาเจนิทุกขพยายปัตตาเจนิพยายโสกปัตตาเจนิโสกาอนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอาเมหิสัมปะตังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัดตันตุสัทถายะเสีังรักขันตุสัพพธาภาวนาพิรตตาอนตุขันชันตุเทวตาคขตา โสดสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคระราขานตุสัพเทวตาสัพพะนุภาเวนะโสตธีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคระราขานตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตธีโหตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังคระราขานตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตธีโหตุนิรันตรัง สเพือพุทธาภรณปปตตาปจีการหันยังพระนางรหันตานันจตเตชนะอระคังมนมิสัะพัสโซสเพือพุทธาภรณปปตตาปจีการหันยังพระนางรหันตานันจตเตชนะอระคังมนมิสัะพัสโซสเพือพุทธาภรณปปตตาปจีการหันยังพระนางรหันตานันจตเตชนะอระคังมนมิสัะพัสโซสเพือพุทธาภรณปปตตาปจีการหันยังพระนางรหันตานันจตเตชนะอระคังมนมิสัะพัสโซ สเปือพุทธาภรลปตตาปจิการนัญนยังพระังอรหันตานั่นจเตเฉเนอรหังมานมิสัพปโสสเปือพุทธาภรลปตตาปจิการนัญนยังพระังอรหันตานั่นจเตเฉเนอรหังมานมิสัพปโสสเปือพุทธาภรลปตตาปจิการนัญนยังพระังอรหันตานั่นจเตเฉเนอรหังมานมิสัพปโสสเปือพุทธาภรลปตตาปจิการนัญนยังพระังอรหันตานั่นจเตเฉเนอรหังมานมิสัพปโส สเพพุทธาพระลัปตตาปจจการนั่งังพระางอรหันตานั่งจัดเตเชนนักระกังมันถามิสัพพะโสด้วยอำนาจแห่งมุคสลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้องกล้าบริสวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้สด็ดสู่สวรรคารัยขออนุสง์แห่งมุคลสูงนี้จงเป็นศักดิ์สิทธิ์มงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แข้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยเป็นตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุริมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยาได้มีแก่ข้าพเจา้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเจ้บบาทั้งหลายโปรดอนนโมทนาสาธุก,การในบุคลน,นี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งวงคล ไปสู่ถุมงคลพระบิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายทายและฝ่ายลาวรวมถึงพระถุมงคลทั้งปวงที่สัสิ่งอาเมืตได้จะสร้างขึ้นให้เปีนน่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง,องและบูชาทุกประการเทิน